ทำบุญร่วมกันกับมิกค์ ทองระย้า มิกควงนางเอกสาวหน้าสวยออกทริปทำบุญร่วมกันเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่หลายๆคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างมิกค์ ทองระย้าแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นก็เป็นนักแสดงดาวรุ่งแถวหน้าของสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้ มิกนั้นก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีผลงานในการวงเทิงมามานานนับ สิบสาม ปีนอกจากในด้านการทำงานแล้วต้องบอกเลยว่าในด้านการศึกษาประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน เพราะว่าปัจจุบันนั้นเจ้าตัวได้รับปริญญาแล้วและจบจากคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหง นอกจากนี้คว้ารางวัลหนุ่มปังแห่งปี และรางวัลบุคคลดีเด่นทางด้านโทรทัศน์มาครองอีกด้วย สำหรับทางด้านมิกค์ ทองระย้านั้นหนุ่มหล่อมากความสามารถนั้นที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทยจากการประกวดเข้าร่วมเวที Dream Star Search และเจ้าตัวสามารถคว้ารางวัลชนะเริ่มมาครองได้หลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสครั้งใหญ่กับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดช่องเจ็ด และมีผลงานเรื่องแรกอย่างลูกชายมาตพจน์และตพจน์โลกันถือว่าเป็นผลงานที่แจ้งเกิดของเจ้าตัวในวงการเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นก็มีผลงานตามมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีทะเลไฟกาลครั้งหนึ่งในหัวใจเจ้าสาวจำยอมมนรักบันดาลรัก และจากศัตรูสู่หัวใจแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพที่ประสบความสำเร็จในสายด้านนี้มากๆแล้วถ้าใครได้ติดตามเจ้าตัวนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจุบันกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งหลังจากที่ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ กับนางเอกสาวสวยมากความสามารถที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นก็เดินหน้าใช้ชีวิตแบบแฮปปี้และมีความสุขอย่างควงคู่สาวจิ้นอย่าง ฐิสา และเพื่อนๆคนสนิทมากมายไปออกทริปทำบุญเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียว กับบรรยากาศไปทำความดีเรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วใจฟูมากๆจะเป็นอย่างไรไปดูภาพบรรยากาศและความน่ารักกันเลยค่ะ